ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
โอ้ยสมควรแล้ว เสียสังลาสมควรแล้ว เสียสังลาเด้อแฟนแฟน โอ้ยโอ้ยนอโอ้ย ละนาม ระเบิดเวลาลงแล้วเบิดสู้แนวสิได้ ห่างลาลงความลงหันเจ้าคืนบ้านสิส่งพร
ขอ ลาจรไว้งานหน้าพอกัน ใหม่ ไม่อยากไหลลาลา กลับหรอกนะ แฟนแฟนจ้า น้องมาลำขอจาก ลา หวังวันหน้า ได้รับใช้ แฟนอีกที
งานหน้าโอกาสต่อไปจะบอกกันใหม่เด้อเอาเตยส่งถ่ายส่งทางพี่น้องช่วงนี้เริ่มจากพระเอกเสียงสะอ่อน มาเดียวพงศธรน้องพิมพรทิพย์ผู้ก่อนอ้อนหัก
สาวทางใดก็บอกกับใจน้องไปผู้ก่อนคิดฮอดสาวเมืองอุดรอ้อยฝากก็ก่อนน้ำกันหนึ่งคน ไอ้หนุ่มบึงการถิ่นภูลังกาขอแฟนสักคนเป็นไปได้ก็นอนช่วยดลให้น้องเป็นแฟนได้บ่
น้องอยากไปพ่ออีสาวว่าคือกันละจ้าอยากเห็นผู้ลังกาสิส่งภาษาคนนี้หรือไม่ปากอายหวานย่านสาวบึงการมาเทหัวใจแรกๆดูดีสุดท้ายบ่ไหวคันน้องหักอายสิลืมน้องบ่
สัญญากันก่อนสัญญาในพ่อสาวผู้ก่อนอ่อนซ้อนนี่ ผู้สาวผู้เรือผู้เอาเหลือเคยหาผมที สาวผู้เคยลงเฮ็ดให้ จมใจฮักอีหลีสุดท้ายอ้ายโดนย่ำยีระบายคนนี้เป็นแฟนได้บ่
นกจอกก่อนละเมื่อคนนอนสัญญากันก่อนนกจอกก่อนสัญญากันนอนนกมือร้องก่อนว่าบ่ฮ้อนบ่แน่กันได้ก็ได้
ส่วนทางอ้ายบ่ฮักเธออีหลีถึงเคยมีแฟนหลายคนแล้วใจเคยแผ่วเคยก่อนจนว่าเศร้าแล้วนะแนวใดก็ดีเศร้าแล้วแน่นอน
ผู้ก่อนอ่อนสอนผู้ลังกามาเป็นแฟนกันเด้อจ้าสองเฮาสัญญานำกันสาก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจดีย์และองค์พระนอนให้ผู้สาวอุดรสมหวังแน่นอนกับบ่าวเมืองกา
ฝากต้อนพี่น้องช่วงสุดท้ายครับ เพราะขาดได้มาพบก่อนย้อนตาไก่กะตา300 โลบ่มีข้ออ้างผู้ใดบางไก่มาแล้ว
ได้เสียจะบอก สองเฮาอ่อนสอนอีหลีเด้อ สาวอ่อนเด้
ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องหนาฮานมาฟอนน้ำกันเด้อขยับเข้ามาทางหน้าพี่เด้อครับเด้อ
ศิลปินพระเอกหนุ่มเสียงอ่อนค่ะท็อปนรากร หมอพินเข่าตาค่ะ
เคยเรียนอาจารย์แต่บ่มีปริญญา วุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียงป.4 อีกเพียงสามสายคือความสามารถมีงานบุญเดือนสี่ผ้าป่าบ่ได้จ้างวานศูนย์ไทยบ้านเพื่อนเอิ้นหมอพินเขายุง พอผ้าป่ายุงส่วนกันคือต่อฮีดของอีกเพียงสามสายเป็นลายลำเพลินลำลองพ่อแม่พี่น้องมวนกันงานบุญบ้านเฮา มาทางบ้านเพิ่นมาขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นศูนย์พอห่างขอยาวลายสุดคะแนนส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายซื้อบังไฟ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ สาวบ้านใดนั่งอยู่ใต้โห ได้ยินเราจมว่าอยากแต่งงาน อายอยากสิจอนหลับไปเบิ่งไกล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  เอาพอเด้อขอบคุณครับผม เอาฮันนี่ฟังเด้อลาฟังเสียงพินยาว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 แขกขาวขาวผู้ถ่าอยู่บ้าน ปานวีสองทางโน้นเราห่างเขาเหลืองแกเต็มหน้าฟังเสียงนกกาแซวห้องหน้าให้น้องเขาห่างไปนั่นไปนั่นกับพงสั้นหัวเขาเด้อคนเกี่ยวเขาเดินเขาห่างนี้เกี่ยวทับพี่สาก่อนเด้อกำเกิดยันลำยำได้ไปซอยดอ แอบมองท้องฟ้ามืดมนคำรามก็เริ่มตึกนำเขาดอตากอยู่เต็มหน้า ถ้าอยู่เด้อถ้าไอแห่บุญพาปาแล้วสิส่วนใจตาก็บอกแค่นมาขอป้อนซอยกัน ขอบคุณรอนใจด้านหน้าไว้ที่จากพี่จากน้องทุกคนทุกคนครับ บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสูงขอห่างขอยาวหลายสิบคะแนนส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสยบังไฟ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ตั้งแต่กี้แล้วบ่ทันผู้งาม ใหญ่ขึ้นมาแล้วผู้งามได้แม่ แม่แท้แท้พาลูกผู้งาม ไอ้อยากสิถามมีแฟนแล้วบ่
มีไปเนาะมีแฟนไปเนาะ พระเอกรุ่งชินกรน้องตาหยองครับ
เมื่อเจอปัญหาหมดปัญญานั่งราวันไหว พายุหัวใจอันที่สมเหลือที่ หมดหวังนั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มีดวงกระจิตกระใจ แทบเลือนหายใจ น้องคนยากคนที่จากคงไม่รู้ช้ำแค่ไหนสิ่งของรักแย่งของผมไปทำไม สงสารใจแต่ขอทรมาน ยาเสพติด ร้ายเพียงไหน อย่าเป็นมารผ่านหัวใจ เจ้าจากไป เพราะหลังจาก เพื่อนคนแล้วมันเหลือเพียงโอ้ยประมาณ สุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่สางยังมาแยกทางนับภาษา อะไร บุรีมวนสุดท้า ไรเพียงไหน ถ้าเป็นมารผ่านหัวใจ เจ้าต้องไป เพราะรักลา คือคนละมันเหลือเพียงลางคือ เราเลิกยา เมื่อแฟนลาเหมือนความ คือคนละมันเหลือเพียงลางคือคนละมันเหลือเพียงลางในเพียงลางคือพวกคนผู้หญิงเป็นคนเหลือคนที่คอยให้คอยแห่งพระองค์นั่งสูงคือคนที่บังเหลือพระบังเตือนใจเอาไว้ มาคือคนไฟ ที่จางแล้ว
เอาเลยว่าพี่คือยอดเสียนผู้หญิง เห็นใบหน้าโส ราเห็นแล้วอยากเป็นเขาบอกไอเป็นเสือเสียชอบมองชอบอิงชอบกินชอบลอง คุยกันหน้า จ้องตาแทบใจลงสวง สองสองสองเท่านั้น แต่ กันปีนี้ต้องสู้ รักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงสาวมามาก เชื่อใจเชื่อใจเธอพี่น้องฮักคนดีจนดินฟ้าสลายขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอใยดีเชื่อเธอพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใส่บุญคู่คองไม่บ่นเลยพี่ชาย
ขอบพระคุณทุกรางวัลน้ำใจพี่น้องทุกท่านเด้อขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยเด็กชายนักฮักอายคือสาวฮักแม่คือดินฮักแม่คือน้ำฮักน้องคือนักร้องชอบฮักน้องไหมคือนักร้องชอบฮักน้องไหมมาสงสารใจที่นางบ่มีแม่การทองสาวคนกระตามที่เอาไม่รอดยอมไอสิแลฮักไอแลนใส่บ่ฮักที่สั้นน้องกลางคืนบอกเชิญใส่หรือสิให้นางหาแนวพี่ละจุจิจุจิเชิญเลยพี่จ้า มา เชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ใส่ไปตายน้ำก็บ่ว่า ให้ยืน ขึ้นฟ้า โดดลงมาเพื่อรักพี่ก็ยอม ใส่เขา ดังตะปูน้องก็จะเข้า ใส่ เขาทำเหลืองคำน้องก็จะเข้า ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสา ทุกคำทุกเช้าพระรักพี่ก็ยอม โอ้ยแน่ใจกินกันสิป้อนและนอนกันสิสิทองอยู่บ้านละน้องรักของน้องยามแดดหอนน้องอยู่เดียวคนเดียวไอ้ไม่ได้ท้องก็อยากจะบอกว่าใจเจ้าอยากแต่เขาอาสาเลยอยากไปซื้อเก็บไอ้ไว้และนอนกอดกันไอ้หักน้องไว้แล้วคงบ่ผิดหวังหักน้องไว้แล้วคงบ่ผิดหวังในสตังค์ในท้องขาดองบ่เอาสัก ขาดอง บ่เอาสัก ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากพี่บุ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณพี่มีเกาหลีด้วยนะคะ เฮโดเฮโด ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นลองทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจละแต่เศร้าจะสายบ่เห็นไอ้มา บางทีสิ่งน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเด้ฉันลอยสิน้ำตาแค้นจะรอมาบ่อยากเห็นหันมาพออายมารอไปน้อยอยู่ข้างเด็ก นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์สไลด์มาเจออ้ายอยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ไอ้มีผู้แล้ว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 ก็เลยผู้แล้วหักว่าเศร้าจึงเทเราเข้ามาเป็นคู่น้องยังเอออยู่ข้างเด้งดึงตกตะเลิงไอ้มาเห็นเกิดสัญญานัดเจอว่าเห็นอายบ่เห็นอายเออ ขอเสียงคนมักมวนดังๆแน่แล้ว ตามหาอายดวงงานก็บ่เห็นนั่งทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมา พี่สีน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางสีสาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตะแค่จะรอปากบ่อ หันมาพออายมารอให้นออยู่ข้าง
เอาเศร้าแล้วเด้งแห้งๆเด้อ เดี๋ยวตัว
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายุข้างเด้งดึงอ่ะอะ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 เด้งดึงอะเด้งดึงอ่ะอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง ตกตะลึงไอ้นี่คู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจลืออีกแล้วให้บ่เศร้าจึงเจอเราเขามาเป็นคู่น้องยูโรอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาลิงเกอร์สัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย
ไปกันต่อเลยจ้า
หวังจะบอกเคยจางไปจากหัวใจหากเป็นไปบ่ได้จึงต้องหายหน้าไปพักหนึ่งวันนี้อ้ายหวนคืนทางตามคำสั่งของความคิดถึงอยากรู้ข่าวคนเคียงซึ้งอยู่กับเขาเจ้าเป็นจังใด
สำหรับอ้ายที่หายไปทำใจทุกวัน ลองดูแล้วทุกด้านแม้แต่การลองมีหางไหมลองหาคนแทนที่เธอแต่จะทนฝืนทนบ่ไหว บทสรุปสุดท้ายก็บอกมีภัยเพราะใจมีเธอ
เห็นบ่าวหน้าเซอยิ้มให้ในเด้อแฟนเพิ่นแก่เปิ้นเบิ่นไว้เจ้าผู้แก่เปิ้นเบิ่นท่านเจ้าบ่ละเอิญก็ลองยิ้มให้สักคน หลูตนคนคือทอดเจ้าในเด้อ แค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่า แค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่า
ขอพบหน้าแล้วอ้ายสิลาเจ้าไปโดยดีบ่แม่นอ้ายหาวิธีมาดึงเจ้าจากเขาดอกนะขอสิทธิ์แค่ได้เจอบ้างเรื่องส่วนทางปีแล้วเวลาขอบคุณสำหรับหางตาที่ส่งมายิ้มให้ คน เสือ
เห็นบ่าวหน้าเสือยิ้มให้ในเด้อแฟนเพิ่นแก่เปิ้นเบิ่นไว้เจ้าผู้แก่เปิ้นเวินละท่านเจ้าบ่ละเอิญก็ลองยิ้มให้สักคน หลูตนคนคือทอดเจ้าในเด้อแค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่าแค่มาเจอแฟนน้องคงบ่ว่า
ขอพบหน้าแล้วอ้ายสิลาเจ้าไปโดยดีบ่แม่นอ้ายหาวิธีมาดึงเจ้าจากเขาดอกนะขอสิทธิ์แค่ได้เจอบ้างเรื่องส่วนทางปีแล้วเวลาขอบคุณสำหรับทางตาที่ส่งมายิ้มให้คนเสือ ส่งท้ายส่งทางพี่น้องเฮาละเด้อขอบคุณแรงใจพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนครับผม